ไปดูปฏิบัติการของตำรวจนะคะปราบปรามการค้ามนุษย์ อันนี้เป็นปฏิบัติการที่เขาเรียกกันว่าปฏิบัติการดาวลูกไก่คุณผู้ชมคะก็ปรากฏว่าไปปราบปรามแก๊งที่พาเยาวชนเนี่ยไปขายบริการผ่านทาง Twitter
ครับ
สิ่งที่มันน่าตกใจค่ะก็คือว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่จัดหาคือกลุ่มแม่เล้าเรียกง่ายๆเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของเหยื่อ
อา ๆ โอ้
โอ้จัดส่งลูกสาวไปขายบริการคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ วันนี้ตำรวจควบคุมตัวนางสาวถิตพัฒน์หรือว่าไอซ์นะคะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่สระบุรีค่ะ ยึดมือถือสมุดบัญชีธนาคารถุงยางอนามัยรถมอเตอร์ไซค์ค่ะปฏิบัติการดาวลูกไก่เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจพบข้อมูลการเปิดกลุ่มค้าบริการทางเพศของเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็มีข้อมูลของผู้เสียหายด้วยนะคะแล้วก็มีข้อมูลของไอซ์นี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างผู้ค้ากับผู้ซื้อก็คือเป็นธุระจัดหานะคะแล้วผู้ต้องหารายนี้นะคะบอกว่าเขาเป็นบุคคลตามหมายจับแต่เขาไม่ได้เป็นธุระจัดหาคนที่ทำหน้าที่เป็นธุระจัดหาคือแม่แท้ๆของผู้เสียหายค่ะไอซ์บอกแบบนั้นค่ะ
จะเอาเราไปโพสต์ลงแล้วก็เออเขาก็จะทักมาว่ามีลูกค้าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
มีเด็กเคยทำร้ายเด็กกันบ้างไหม
เขาจะมีเหมือนประมาณ ไม่มีค่ะ
อืมบังคับเขาไหม
อยู่ ไม่มีค่ะเพราะว่าอยู่กันแบบเป็นก็อันนั้นก็แม่เขาจริงๆเนาะเขาก็หาให้กินเลี้ยงเหมือนเป็นครอบครัว ไม่มีแบบว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรเหมือนแม่เราสมัยโบราณมันมันหมดยุคแล้วค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสมัครสมัครใจคุณอยากทำคุณทำคุณไม่ทำก็เรื่องของคุณ
อ่ะแม่เล้าคนที่หนึ่งนะคะแม่เล้าคนที่สองค่ะตำรวจไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งรายที่จังหวัดสระบุรีก็คือนางสาวนริสาหรือว่าน้องนามสมมุตินะคะอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็ถูกหมายศาลคุมตัวได้ที่อำเภอเสาไห้รายนี้รับสารภาพค่ะ
ครับ
ส่วนแม่ของเด็กที่เป็นอีกคนนึงนะคะที่ถูกไอซ์เนี่ยซัดทอดมาตำรวจคุมตัวได้เช่นกันค่ะที่จังหวัดเชียงรายทราบชื่อก็คือนางสาวนา นามสมมุติเช่นกันอายุ สี่สิบเก้า ปีก็นำไปบันทึกจับกุมที่ สถานีตำรวจแล้วก็อยู่ระหว่างนำตัวกลับมาดำเนินคดีที่สระบุรีค่ะ
หานะพี่นะเป็นบุคคลตามหมายสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดเกี่ยวในฐานการค้ามนุษย์โดยเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายพามาจากหรือส่งไปยังที่ใดจัดให้อยู่อาศัยรับไว้ซึ่งบุคคลใดเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ตรงนี่แหละตรง เขา
จากการค้าประเวณีนะครับ
เขาแบบนี้เลยเขา
ความผิดตามปรากฏท้ายหมายจับ
เขาหาว่าหนูแบบนี้เลย
นางสาวนาลีอุณภาคนะครับพี่บ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่เจ็ดตำบลโพนทองอำเภอเสนานิคม
พี่ เพราะลูกหนู ใช่ใช่ ใช่
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับยืนยันเป็นบุคคลตามหมายจับ
แต่ว่าไม่ตรงตรงที่ว่า
ยืนยันว่าเป็นบุคคลตามหมายจับเนาะโอเคครับผมรับทราบ
อ่าค่ะใช่ค่ะ
คือเรื่องนี้มันก็น่าสลดอยู่แล้วนะคะหลอกเด็กมาขายบริการนะคะแต่ความน่าสลด
ครับ
ยิ่งกว่าก็คือว่าหนึ่งในแม่เล้าอ่ะก็คือ
อืม
เป็นแม่ของเหยื่อ
ครับ
นะคะตำรวจเนี่ยเขาก็ไปเจอเยาวชนสามรายคือที่มาของปฏิบัติการนี้นะคะคือเขาไปเจอเยาวชนสามรายค้าบริการทางเพศผ่าน Twitter สืบไปสืบมาพบว่าแม่แท้ๆของหนึ่งในสามเนี่ยชวนเหยื่อทุกคนเลยมาเปิดห้องพักที่สระบุรีบอกว่าอามาทำงานขายของออนไลน์กัน
อืม
เหยื่อก็มาลูกก็มาพอมาถึงเนี่ยพาไปหาลูกค้าตามโรงแรมต่างๆแล้วหักค่าบริการครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทไม่มีการขายของออนไลน์เกิดขึ้นมีแต่การขายบริการรวมถึงลูกของตัวเองด้วยนะคะเจ้าของห้องเช่าที่เกิดเหตุตรงนี้ยอมรับบอกว่าที่ผ่านมาก็สงสัยในพฤติกรรมของทั้งแม่แล้วก็ทั้งเยาวชนกลุ่มนี้ว่าทำมาหากินอะไรกันเพิ่งจะมากระจ่างในวันนี้เองค่ะ
ครับ
ขับออกกันปกติ เหมือนวัยรุ่นอัดสามอย่างเงี้ยใช่ใช่ซ้อนสามกันปกติจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นมีทำอาหารกินในห้องเสียงดังพอสมควรก็ปรับปรามอยู่บ้างให้เสียงให้เบาๆเสียงอยู่จ้ะ
ความสัมพันธ์ของแม่ลูกเขาดูปกติเหมือนแม่ลูกทั่วไปไหมคะ
เหมือนทั่วไปไหมแม่อยู่ชั้นบนห้องสิบสี่ลูกอยู่ชั้นหนึ่งคนละชั้น
แยกกันอยู่
แยกกันอยู่ใช่แต่เด็กจะอยู่ด้วยกันประมาณสามคนจะอยู่ที่ห้องหนึ่งจ้ะ
โอ้โหอยู่กันคนละชั้นเลย
ดูเรื่องกระดานออนไลน์ใน
ครับ
นะคะ
สื่อโซเชียลนะครับพบว่า
แล้วเหมือนไม่มีความสัมพันธ์กันเลยอยู่กันคนละชั้นแล้วก็
ใน Twitter มีกลุ่ม
ลูกก็ไปทำงานแม่ก็หักหัวคิว
ชื่อว่า รับมีแม่เนี่ย
อืม
นะคะผู้บังคับการปคมบอกว่าเยาวชนผู้เสียหายตอนนี้จิตใจค่อนข้างบอบช้ำเลยค่ะก็ต้องส่งไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปฟื้นฟูสภาพจิตใจนะคะส่วนผู้ต้องหาที่เป็นธุระจัดหาทั้งแม่เด็กแล้วก็คนอื่นๆเนี่ย
การ ดูเรื่องกระดานออนไลน์ในสื่อโซเชียลนะครับพบว่า
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์นะคะโดยเป็นธุระจัดหาแก่บุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีร่วมกันเป็นธุระจัดหาเพื่อการค้าประเวณีและร่วมกันล่อลวง
ใน Twitter มีกลุ่ม ชื่อว่า รับมีแม่เนี่ย เป็นเอาลูกตัวเองมาขาย เป็นสินค้าออนไลน์ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยตอน
บุคคลอื่นไปเพื่อการอนาจารค่ะ